พี่น้องเห็นอีหยังบ่ ข่อยกำลังคิดสูตรอาหารใหม่มดข่อยได้ ต่อไปสิบ่ให้มดกินปลาสิบ่ให้มดกินเนื้อแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าสูตรนี้สำเร็จสิมาเว้าสู่ฟัง มดที่เบื่ออาหารมาเป็นเป็นอาทิตย์ละมื้อนี้เขากินอย่างเมามันเลยจ้ะ ต่อไปก็สิบ่ได้เสียเงินซื้อปลาซิวให้มดแล้วเพราะมดบ้านโกโก้ฟาร์มเขาบ่กินปลาซิว เขาบ่กินเนื้อหมู เขาได้สูตรอาหารใหม่แล้ว
เขาก็สิต้องมีอาหารใหม่สูตรใด
<laughs> อาหารใหม่สูตรใด เดี๋ยวถ้ามดมักกินอีหลีจะมาเว้าสู่ฟังใหม่จ้า ทุกคอกเลยได้อจ้าพี่น้อง ทุกคอกเลย ผ่านการทดลองแล้วจะมาเว้าสู่ฟังว่ามดข่อยกินอีหยัง
สามหก
เขาเบื่ออาหารมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้อจ้า ให้กินเนื้อก็บ่กิน ให้กินปลาก็บ่กิน จะกินตั๊กแตนคู่หมู่พน กะบ่มีให้กิน เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เลี้ยงตั๊กแตน
เอาไปเป็นพักกินกับเกี๊ยวซื่อๆเนี่ยไม่ได้ทำอะไร กับคน
แล้วบ้านเราเอาอะไรให้มดกิน มดคือมักแท้ เสี่ยงไว้จั่งใดก็นำไปกินค่ะพี่น้อง เสี่ยงไว้จั่งใดก็นำไปกิน ถ้าเลี้ยงมดได้สูตรนี้ข่อยก็สิสำบายคักอยู่